สวัสดีครับผมพี่ๆนานาชาวหนังสติ๊กทุกท่านทุกกลุ่มทุกชมรม ผมไอทิตคนนอนนาครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำเนาะ หรือว่ามาเป็นแนวทางให้ก็ได้เนาะไม่รู้ว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์มั่งหรือเปล่าหรือไม่มีเนาะ สำหรับท่านที่ มีปัญหาว่าเวลายิง หนังสติ๊กทำไมเวลานั้น หนังยางยางหนังสติ๊กมันตีมือเนาะเวลาเรายิงออกไปแล้วมันตีมือเนาะวันนี้ผมก็จะมา เล่าให้ฟังเนาะ และมีวิธีแก้เนาะ เอาตามความรู้สึกผมนะว่าบางขั้นยิงยางยาวยางสั้นมันก็ตีมือแต่สำหรับผมผมเคยยิงแต่ยางสั้นเนาะระยะประมาณนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบเนาะ ขนาดหนึ่งร้อยห้าสิบมิล ประมาณนี้เลย เวลายิงออกไปทำไมมันถึงตีมือเนาะเราจะมาบอกกันเนาะว่ามันเป็นยังไงเนาะเวลาเรายิงออกไปอย่างนี้ยางสั้นๆหรือยางยาวเวลายิงไปมันตีมือ มันจะเด้งออกมา ปัญหาที่มันตีมือสำหรับผมนะทำความรู้สึกว่าของทุกขั้นมันตีมือตรงไหนเนาะแต่สำหรับผมมันตีตรงนี้ เห็นไหมตีตรงนี้ตีตรงนี้ เพราะเวลาเรายิงไปเนาะยางมันสั้นเนาะยิงไปประมาณนี้อันนี้ทำให้ดูนะประมาณนี้แล้วยางมันก็เด้งกลับมา เด้งกลับมาชนตรงนี้ปึ้งเนาะ อย่างนี้เลยประมาณนี้ แล้วก็จะมาบอกวิธีแก้ให้แก้ยังไงเนาะ ถ้าไม่อยากไม่อยากยิงโดนง่ามเนาะมันก็จะมีแบบให้ดูง่ามว่ามันเป็นยังไง สำหรับยางสั้นยางยาวเนาะ แบบนี้คือง่าม ง่ามง่ามลึก เห็นไหมมันลึกตรงนี้มันลึก ถ้าถ้ายิงไปมันโดนมันเด้งมาโดนเนาะหรือบางคนโดนมั่งไม่โดนมั่งเนาะ แต่ไม่รู้นะแต่สำหรับความรู้สึกของผมคือมันยิงมามันโดนประจำเลยเนาะ มันจะมีให้ดูกันสองแบบและอีกอย่างหนึ่งอันนี้อันนี้ก็คือง่ามกับง่ามแบบนี้ กับง่ามตัวหนึ่งเนาะว่ายิงมันโดนไหมตัวนี้ ตัวนี้ยิง ยิงยังไงก็ไม่โดนนะครับไม่ตีมือไม่ตีแบบนี้ ไม่ตีตัวนี้ สาเหตุเพราะอะไรรู้ไหมก็คือตรงนี้เลยให้ดูกัน กันไปเลยเนาะ ง่ามสองตัวนี้ อันนี้ไม่ได้อวยง่ามตัวเองนะ ตามความรู้สึกเนาะ ตรงนี้มัน มันลึกอยู่เนาะ แต่ไม่ลึกจนเกินไปจนถึงหนังมือเนาะแต่ตัวนี้เห็นไหมตัวนี้มันลึกเวลาเรากำมาลึกปึ๊บปึ๊บเห็นไหมเราจะเห็นเลยเรากำเราจะมองเห็นเลย นี่มันจะมาตรงนี้เนาะมีปัญหาหนึ่งเนาะแต่ตัวนี้เวลากำ เวลากำนี่จะไม่เห็นเลยไม่เห็นเลยไหมไม่เห็น คือ เวลามันยิงไปมันก็จะประมาณนี้ยางมันก็จะมากลับมาแต่มันไม่ตีมันเพราะ มันไม่ตีมือเพราะมันไม่เห็นตัวนี้เนาะตามความรู้สึกนะ นี่สำหรับง่ามนี้ง่ามแบบนี้คือ ลึกลึกอยู่แต่ไม่ลึกจนเกินไปเห็นไหมกับง่ามตัวนี้เนาะ เวลายิงยิง เวลายิงไปโดนเห็นไหม แต่บางคนก็ยิงไม่โดนไม่โดนไม่ตีมือเนาะแล้วแต่ความรู้สึกของคนเนาะ แต่ตัวนี้เวลาเรากำเห็นไหม กำปุ๊บมันไม่เห็นหนังมือนะครับยิงไป หรือยิงยังไงก็ได้ไม่ตีเลยยางสั้นยางยาวเนาะอันนี้ไม่ได้อวยง่ามตัวเองนะ ให้ให้ให้สังเกตดู เพราะว่าผมก็ยิงมาหลายตัวเลยเนาะผมก็ทำด้วยยิงด้วยเนาะไม่ใช่ว่าผมมาอวยงานตัวเองเนาะ วิธีแก้ง่ายๆคือนะแก้ ถ้าไม่อยากให้มันตีมือเนาะ วิธีแก้ง่ายๆก็คือตัวนี้ อันนี้เขาเรียกซิลิโคนหรือเปล่าเนาะยางซิลิโคนหรือเปล่า ที่เอาไว้ใส่ด้ามจับนะ ใส่ด้ามจับใส่ด้ามจับอย่างนี้เนาะที่เขาเอาไว้ใส่นี้ วิธีแก้ง่ายๆก็ ถ้าไม่อยากให้มันตีมือเนาะ เอามาใส่ไว้ตรงนี้ใส่ไว้ตรงนี้ ใส่ได้เลย สักสองสามเส้น มันมีประโยชน์นะครับตัวนี้ สำหรับท่านไหนที่มีง่ามลึกๆนี่ลองดูเลยว่ามันตีมือใส่ยางสั้นและมันตีมือครับ ผมเห็นหลายท่านอยู่แต่ ไม่กล้าไปเม้นบอกเนาะ เดี๋ยวกลัวว่าอวดรู้เนาะให้ไปลองเอง อันนี้เลยแก้ได้แก้ได้เหมือนกันใส่สักสามสักสามอัน สามก็ได้สองก็ได้เนาะแล้วแต่ความชอบเราประมาณนี้ อย่างนี้เลย อีกเส้นหนึ่ง ประมาณนี้เห็นไหมเวลากำไม่มีแหละ เห็นไหม ยิงไปครับ ยิงไปเลย ไม่มีการตีเพราะอะไรเพราะว่าเวลามันเรายิงไปปุ๊บ มันก็เด้งกลับมามันจะมาชนตรงนี้ก่อน จะมาชนตรงนี้ไว้ก่อนมันเลยไม่ตีมือเรานะ อันนี้ให้ไปเป็นแนวทางลองทำดูนะครับเชื่อไม่เชื่อก็ไปลองทำกันดูเนาะ เดี๋ยวห้าว่าผมมโนขึ้นมาเองเนาะสำหรับผมผม ผมยิงดูแล้วผมใส่ตัวนี้ ไม่ตีมือสาเหตุคือมันตีคือง่ามมันลึก ง่ามมันลึกแล้วมันมองให้มันมันมันเวลาเรากำเราจะมองเห็นตรงนี้เนาะถ้าง่ามลึกเนี่ย โอกาสยิงยางสั้นยางเวลา มันเด้งกลับไป ยิงไปปุ๊บมันเด้งกลับมา ปล่อยลูกกระสุนไปปุ๊บแล้วมันก็เด้งกลับมามันจะมาชนนี้แต่ถ้ามันมีตัวนี้เนาะมันก็มาชนนี้แต่ถ้าไม่มีตัวนี้มันก็จะมาชนตรงนี้เรา ความแตกต่างมันก็คือประมาณนี้ ตัวนี้ไม่ต้องใส่ เห็นไหมเวลาเรากำกำปุ๊บมันมองไม่เห็นนะครับมันมองไม่เห็นนางมือเวลายิงมันก็ไม่ตีแต่ยางสั้นยางยาวก็เหมือนกันนะ แต่สำหรับผมบอกตรงๆเลยผมยังไม่เคยยิงยางยาวเนาะเคยยิงแต่ยางประมาณนี้สั้นๆแค่นี้เอง วิธีแก้ก็ง่ายๆนี่แหละ ไอ้ยางซิลิโคนนี่เปล่าเนาะที่เขาเอามาใส่ด้ามจับหนังสติ๊กนี่ตัวนี้ตัวนี้เลย ไม่เชื่อให้ไปลองหามาดูเนาะอันนี้ไม่ได้มาแบบว่า นี่มาแนะนำนะครับ เห็นพ่อค้าเขาก็เอามาขายหลายคนอยู่เนาะ แล้วแต่เราจะไปดูกับพ่อค้าคนไหนเนาะ ชิ้นกี่บาทกี่บาทก็ว่ากันไปเนาะเนี่ยนี่ยางตัวนี้ที่เขาเอามาใส่ด้ามจับ ยิงยังไงตีมือตีมือไม่ตีมืออันนี้คือให้แก้อย่างนี้เลย ตามความรู้สึกผมนะที่ผมยิงประจำอยู่นะ อันนี้ ไม่ได้มา ไม่ได้มาแบบว่าง่ามตัวไหนไม่ดีง่ามไหนไม่ดีง่ามไหนดีเนาะแค่มาแนะนำให้ดูเฉยๆถ้าตัวนี้ถ้าทำง่ามแบบมองเห็นมันก็จะตีเหมือนกันแหละ แต่ตัวนี้มันมองเวลาเรากำมันมองเห็นจริงๆเลย คือง่ามง่ามมันลึกอยู่ก็จริงเนาะ ลึกลึกแต่มันเลยลงไปแบบ ไปเลยลงไปไปถึงอุ้งมือเราเนาะ เลยลงไปถึงอุ้งมือ อย่างน้อยมันก็กันได้ระดับหนึ่งนะ ว่ามันตีมือตรงไหนไม่รู้ว่าท่านไหนตีตรงไหนหรือเปล่าตีนี่หรือเปล่าตีตีนิ้วหรือเปล่าเนาะ ตีนี้หรือเปล่าแต่ไม่รู้นะแต่ผม คือตีตรงนี้ เด้งกลับมาจะสะบัดหรือไม่สะบัดมันก็เด้งกลับมาสำหรับผมนะสำหรับยางสั้น เห็นไหมเวลาเรากำเรามองเนี่ยกำง่ามมันเป็นอย่างนี้เนี่ยกำปุ๊บ มันมองเห็นมองเห็นเลยใช่ไหมครับมองเห็นเลยแต่ตัวนี้ มันลึกอยู่ก็จริงเนาะ แต่มัน มันมาปิดมันมาปิดตัวนี้ไว้เห็นไหม กำไว้เลยเห็นไหม เห็นไหมเอาด้านนี้เลยเห็นไหมปึ๊บ แต่ตัวนี้ กำไว้ปึ๊บ เห็นไหม ความรู้สึกนะแบบนี้เลย กับตัวนี้ ทำไมมันถึงตีมือตีมือเนาะ คือมันเด้งกลับมามันก็จะมาชนตัวนี้ก่อน นี่เห็นเลยสาเหตุเนาะ ตามความรู้สึกนะ ไม่ได้มาอวดรู้เนาะเพื่อมาเป็นแนวทางเนาะ แล้วก็ไม่ได้มาอวยง่ามตัวเองด้วยแล้วก็ง่ามทุกเกือบทุกตัวแหละครับ ยิงโดนมั่งไม่โดนมั่งโดนนิ้วเนาะโดนมือ ให้ไปลองกันดูเนาะกับยางซิลิโคนตัวนี้ ลองดูเลยครับ ไปหามาเห็นพ่อค้าหลายกลุ่มหลายเจ้าอยู่เนาะเอามาขายเนาะบางทีก็แถมไปกับง่ามเนาะ ลองดูเลย ลดได้ไปนิดหนึ่งลดได้ไปเลยสำหรับที่จะไม่ให้มันตีมือเนาะ ไปลองดูนะ อันนี้ก็มาเป็นแนวทางเนาะไม่รู้ว่าคลิปนี้จะมีความรู้หรือเปล่าเนาะ แค่มานำเสนอเนาะไม่ได้มาโชว์ง่ามไม่ได้มาโชว์อะไรเนาะ ก็แค่บอกว่า มันลึกถ้ามันลึกมันก็จะโอกาสตีมือสูง เพราะว่าเห็น มันก็มีบางท่านแต่ถ้าง่ามตื้นง่ามอะไรเนาะแต่สำหรับผมว่าง่ามตื้นแบบนี้นะ มันก็แตกต่างกันเยอะอยู่นะเห็นไหม กำปุ๊บ มันมองไม่เห็นหนังมือเนาะแต่ฝั่งนี้กำแล้วมองเห็นเลยเห็นไหม ไปอย่างนี้เลยเห็นไหม โอกาสมันเด้งกลับมามันก็มาชนมือเนาะ อันนี้ก็มาเป็นแนวทางกันไว้เนาะไม่ได้แบบว่าโอ้ โม้จริงหรือเปล่าใช่จริงหรือเปล่าไม่เชื่อก็ไปลองดูนะครับเนาะค่อยมาว่ากัน ผมก็มาแนะนำเนาะไม่ได้มี ประสงค์ลงประสงค์ร้ายใส่ร้ายป้ายสีอะไรเนาะ ก็แค่ว่ายางตัวนี้เอาไปลองใช้ดูลองทำดูเนาะ แค่เอามาคั่นไว้ตรงนี้ เมื่อก่อนเราก็ใส่แค่ด้ามจับเนาะให้มันนิ่มเนาะ นิ่มตีมือแต่ง่ามลึกๆท่านไหนที่ง่ามลึกๆและยิงยางสั้นให้ลองดูนะครับ วิธีแก้ประมาณนี้แหละ สำหรับผมนะแต่สำหรับท่านอื่นผมไม่รู้เนาะเพราะบางท่านก็บอกว่ายิงยางสั้นยางยาวไม่เคยตีมือเนาะอันนี้ก็ แล้วแต่ส่วนบุคคลเนาะ วิธีก็แนะนำประมาณแค่นี้แหละเนาะสำหรับยางง่ามลึก ตัวนี้เวลากำมันก็จะแตกต่างกันเห็นไหม ให้ไปลองดูเนาะ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายแค่มาแนะนำแนวทาง ให้ความรู้หรือมีสาระหรือเปล่าไม่รู้เนาะก็ไปลองทำกันดูเนาะ ไปลองใช้ดูกับยางนี้เนาะอันนี้ไม่ได้มาขายยาง แค่แนะนำเนาะพ่อค้าก็มีลายอยู่หลายเจ้าเลือกเอานะ ฝากไว้เป็นแนวทางเนาะคลิปนี้ก็มีแค่นี้ประมาณนี้แหละ กับง่ามสองตัวนี้ ยิงยางสั้นทำไมมันตีมือยิงยางยาวทำไมมันตีมือเนาะผมก็ได้อธิบายไปแล้วเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายฝากกดไลค์กดติดตามผมด้วยนะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย